สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวนโยบายที่ชื่อว่าหวยใบเสร็จครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยใน ช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเริ่มมี เพื่อนๆหัวคะแนนธรรมชาติครับที่เริ่มมีข้อความในการสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับ อย่างร้านนี้ก็บอกว่ากาก้าวไกลส้มตำไทยไม่เหมือนเดิมครับสำหรับคนนี้เขียนว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอยู่ในใบเสร็จให้ด้วย อันนี้เป็นใบที่ 3 ครับ เขียนว่าเลือกก้าวไกลอนาคตอันใกล้ไม่เหมือนเดิมนะก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ว่าที่เห็นแล้วตรงใจผมมากที่สุดนะครับ บอกว่ารอนายกมาเปลี่ยนข้อความนี้เป็นหวย อันนี้นี่ปกติเราคุยเรื่องเกี่ยวกับนโยบายหวยใบเสร็จเนี่ยเราเห็นแต่ภาพของนโยบายเนาะว่าที่ไต้หวันเคยหาแต้มต่อให้พ่อค้าแม่ขายร้านค้าที่ไม่ใช่เป็นทุนใหญ่ยังไง แต่อันนี้เนี่ยมันมีความเป็นรูปธรรมแล้วนะ มันไม่ใช่เป็นแค่นโยบายที่พูดลอยอยู่บนอากาศ แต่เขาบอกว่าเขาอยากได้นายกมาเปลี่ยนข้อความนี้เป็นหวย ถ้ากาก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยในใบเสร็จแต่ละตอนที่กลับมาเนี่ยถ้าเป็นรายย่อย แล้วท่านเลือกที่จะดูแลกินร้านกาแฟที่เป็นของเพื่อนท่านมากกว่าร้านกาแฟของทุนใหญ่เป็นต้น ครบ 500 บาทเมื่อไหร่ เปลี่ยนใบเสร็จเป็นใบหวยได้ทันที ในขณะเดียวกันถ้าเกิดผมเป็นพ่อค้าแม่ขายขายได้ครบ 5,000 ใบเสร็จครบ 5,000 นั้น ก็จะกลายเป็นใบหวยเช่นเดียวกัน ช่วยรายย่อยลุ้นเงินล้านนะครับ อันนี้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะเติมแต้มต่อให้กับ SME เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้พ่อค้าแม่ขาย SME นะครับผู้บริโภคกาก้าวไกลให้ SME ไทยไม่เหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลทุกคนนะครับ